นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารและก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เวียศักดิ์เป็นอย่างมากนะครับที่ donate มาให้เราเป็นจำนวนเงิน50 บาทขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆที่คอย support และอยู่เคียงข้างเราเสมอๆมา โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับและคนอื่นๆเตรียมตัวที่จะเดินทางไปยังดินแดนดอกบัวดำด้วยความสามารถของศิษย์ลำดับ7นะครับสืออูหยาที่สามารถสร้างเส้นทางอักษรโบราณให้กับจินถิงซานได้สำเร็จตอนนี้นะครับ ชาวศาลาจินถิงซานก็จะมีเส้นทางอักษรโบราณเป็นของตัวเองใช้แล้ว ในตอนนี้นะครับภาพก็เปิดมาให้เห็นในระหว่างที่เฉินซีกำลังควบคุมเส้นทางมิตินะครับเขานั้นได้ปลดปล่อยพลังและมันได้เกิดแสงสว่างวับวาบถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับก็ลองไปดูในบีชเทพมรณะนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเซนไกมงนะครับเป็นประตูผ่านมิติที่เชื่อมระหว่างมิตินะครับ ไปยังโซโซไซตี้กับโลกมนุษย์ก็มีคนวิ่งนำทางแล้วก็มันจะมีทางสีขาวๆนะครับซึ่งส่วนข้างๆก็จะเป็นช่องว่างเวิ้งว้างนะครับถ้าเกิดพลัดตกลงไปก็จะไปปุดอยู่ที่ มิติไหนหรืออาจจะไปปรากฏอยู่ในที่ที่ไม่สามารถรู้ได้เนาะก็อันนี้เหมือนกันนะครับตอนนี้เฉินซีเป็นผู้ที่ควบคุมบังเหียนนะครับเป็นคนที่วิ่งนำและคอยควบคุมสร้างเส้นทางประตูเส้นทางอักษรโบราณนะครับก็เหมือนกับเซนไกมงในเรื่องบีชเทพมรณะเลยนะครับหรือดันเคยหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้มันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับก็ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแต่เซนไกมงเนี่ยเป็นประตู เส้นทางเชื่อมมิติอันนี้น่าจะถูกจะจำไม่ผิดและแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากแสงสว่างรอบตัวเผยเห็นมันบดบังทัศนวิสัยของทุกคนไปอย่างสมบูรณ์ทุกคนต่างรู้สึกถึงพลังงานที่พุ่งพล่านพลังงานมหาศาลเพียงเท่านั้นบางครั้งลู่โจคิดว่าเส้นทางอักษรโบราณอาจจะดึงดูดเอาพลังลี้ลับพลังจากสวรรค์และโลกมาใช้ตัวเขาได้แต่สงสัยในอนาคตนะครับมนุษย์จะสามารถเรียนรู้ที่จะ teleport ได้ตัว มนุษย์จะเรียนรู้จะสามารถเรียนรู้วิธีที่จะ teleport ได้ด้วยตัวเองหรือเปล่านะการ teleport ก็เหมือนกับ แวนโอก้านะครับในเรื่องของวันพีซเนาะคนที่กินผล warp เข้าไปนะครับที่สามารถ teleport ตัวเอง warp ตัวเองไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับโดยน่าจะมีเงื่อนไขการใช้อยู่เนาะว่า Cooldown เท่านั้น cooldown เท่านี้ คงจะไม่สามารถวาร์ปได้ตามใจชอบ เพราะว่าถ้าวาร์ปได้ตามใจชอบมันก็จะโกงเกินไป หรืออีกตัวละครหนึ่งนะครับ1ใน 5 สุดยอด ของเรื่องม็อบไซโคร้อยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ใครที่ไม่เคยดูแนะนำเลยนะครับ ตัวละครหนึ่งที่เป็นคนตาบอดนะครับ ราวกับมีฮาคิ แห่งการสังเกตสามารถรู้อนาคตนะครับ รู้ถึงทิศทางของกระสุนทิศทางการโจมตี และไม่ใช่เพียงแค่นั้นเขายังมีพลังในการวาร์ปอีกด้วย เป็นหนึ่งคนที่มีพลังหลายอย่างอยู่ในตัวนะครับ โคตรโกง ลูโจเองก็มา จากโลกอื่นนะครับ อวตารมาอยู่โลกนี้ เขาก็เคยดูการ์ตูนดูมังงะดูนู่นดูนี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าถ้าหากมนุษย์สามารถ teleport ได้ด้วยตัวเองมันคงจะดีแค่ไหน ทันทีที่เฉินซีวางมือลงบนเทพื้นที่วงแหวนแห่งแสงเพียงแค่พริบตาเดียวพลังก็พุ่งพล่านเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง อยู่เฉิงไห่สังเกตเห็นความผิดปกติรีบถามมีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรเพียงแค่เส้นทางอักษรโบราณที่กำลังควบคุมนี้มันหยาบกว่าทั่วไป การจะรักษาเส้นทางโบราณไว้ การจะรักษาเส้นทางโบราณได้จำเป็นต้องใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานเนาะก็นั่นแหละครับยังต้องปรับปรุงแล้วก็ ใช้ เวลานะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นคุ้นชินกับเส้นทางอักษรโบราณของจินถิงซานอีกสักพักใหญ่ หลังจากควบคุมเส้นทางอักษรโบราณไปได้สักพัก เฉินซีดูคล้ายกับคนที่กำลังจะขาดใจ เมื่อเห็นแบบนั้นยู่เฉิงไอจึงอาสานะครับที่จะวิ่งนำและก็ควบคุมในส่วนของเส้นทางอักษรโบราณเอง ให้ข้าลงมือเถอะ ยู่เฉิงไห่ไม่รอช้าก้าวไปข้างหน้าก่อนที่จะกระแทกขวามือไปที่วงแหวนแห่งแสง และด้วยเหตุนี้เองพลังพุ่งพล่านถูกส่งกลับไปที่วงแหวน แสงรอบตัวสว่างมากขึ้นทุกที่นอกเหนือไปจากนี้นะครับ บอกได้เลยว่า มันนั้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ทัศนวิสัยที่เห็นไม่ต่างจากก่อนหน้านี้ ความเร็วในการใช้เส้นทางอักษรโบราณกำลังเพิ่มขึ้น เฉินซีที่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงก็อุทานด้วยความประหลาดใจ ท่านหนึ่ง ท่านเคยควบคุมเส้นทางอักษรโบราณมาก่อนอย่างนั้นสินะ ไม่ไม่ไม่ อยู่เฉิงไห่ตอบกลับตามความจริง ผู้พิทักษ์เฉินก็เลยพูดต่อในทันใดว่า แล้วทำไมท่านถึงดูคุ้นเคยกับมันมากกว่าข้าเสียอีก สีหน้าของเฉินซีเปลี่ยนไปดูเหมือนเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ยู่เฉิงไห่พูด เราทุกคนต่างก็รู้ดีนะครับว่าทำไมยู่เฉิงไห่ถึงสามารถควบคุมเส้นทางอักษรโบราณได้ดีขนาดนี้ เพราะว่าปกติแล้วนะครับ เขาก็เป็นมือหนึ่งแห่งการควบคุมเรือเหาะลอยฟ้าของจินถิงซานนั่นเอง ยิ่งเฉินซีเฝ้าดูยู่เฉิงไห่ควบคุมเส้นทางอักษรเท่าไรนะครับ ตัวเขาสับสนมากขึ้นท้ายสุดยู่เฉิงไห่ก็พูดออกมา ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับความสามารถก็แค่นั้น เฉินซีพยักหน้า ทั้งหมดเป็นเพราะความอัจฉริยะของท่านหนึ่งนี่เอง ข้าชื่นชมท่านจริงๆ หลังจากผ่านไป 15 นาทีแสงรอบตัวก็หายไป พวกเขาปรากฏอีกครั้งในป่านะครับ ปรากฏอีกครั้งในป่า บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยเสาหิน แม้ทางเดินบนพื้นจะดูเก่าแก่มากแค่ไหนนะครับ แต่พวกเขาก็สังเกตเห็นร่องรอยของพลังได้อย่างชัดแจ้ง เฉินซีที่เห็นนะครับก็พูดขึ้นท่านปรมาจารย์เรามาถึงดินแดนดอกบัวดำเรียบร้อยแล้วขอรับ ที่นี่คือดินแดนดอกบัวดำงั้นสินะลู่โจได้ฟังก็ถอนหายใจ จากจินตนาการที่ตัวเขามีนะครับลู่โจคิดมาโดยตลอดว่าดินแดนดอกบัวดำแห่งนี้จะต้องแห้งแล้งไร้ชีวิตชีวา แต่ดูเหมือนว่าเขาจะคิดมากไปนะครับ ที่นี่มีพลังชีวิตเอ่อล้นมากกว่าตัวเขาคิดไว้มาก ที่นี่คงเป็น ที่ราบทางใต้ของดินแดนจวน และเพราะแบบนั้นป่าไม้ที่นี่จึงสมบูรณ์แบบนี้ท่านปรมาจารย์ท่านอยากสำรวจรอบตัวแถวนี้ก่อนหรือเปล่าเฉินซีถามขึ้น ไม่จำเป็นลู่โจตอบกลับ แม้ว่าทิวทัศน์จะงดงามแค่ไหนแต่มันเทียบกับทิวทัศน์ของดินแดนดอกบัวทองคำมิได้ เพียงแค่ทิวทัศน์ที่หุบเขาไลแลนะครับ เพียงแค่ทิวทัศน์ที่หุบเขาไลแหลกและป่ามีคากระจาง มีทิวทัศน์ที่นั่นสวยงามมากกว่าที่นี่นะครับ บอกได้เลย เว้นแต่ว่าสถานที่แห่งนี้จะมีความพิเศษมากกว่า ไม่มีทิวทัศน์ไหนจะดึงดูดใจลู่โจได้อีก ได้กว่าสถานที่ทั้งสองนั้นได้อีกแล้วนะครับ ที่ตรงนี้อยู่ห่างจากพันธมิตรแห่งแสงและความมืดสาขาหลัก 50 กิโล มันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ท่านปรมาจารย์ท่านอยากชมหอคอยทมิฬหรือเปล่าเฉินซีถาม ไปที่พันธมิตรแห่งแสงและความมืดเลยครับ ทั้งหมดบินขึ้นบนฟ้าก่อนมุ่งหน้าไปยังพันธมิตรแห่งแสงและความมืด เอาละสิครับ การมาถึงของลู่โจและการปะทะทำสงครามครั้งใหญ่กำลังเริ่มขึ้น ระหว่างเดินทางนะครับเฉินซีพูดต่อดินแดนหยวนแบ่งเขตการปกครองแตกต่างจากเขตทั้ง10ที่ดินแดนถัง ใช่ พวกเขาแบ่งพื้นที่ออกเป็นมณฑลแบ่งเป็นมณฑลอันไห่ ในดินแดนดอกบัวดำนะครับ หรือก็คือดินแดนหยวนจะแบ่งดังนี้เนาะแบ่งเป็นมณฑลฮันไห่มณฑลที่อยู่ทางตอนใต้สุด ไปยังมณฑลอันหยางมณฑลที่อยู่ทางตอนเหนือสุด ที่ดินแดนหยวนมีมณฑลทั้งหมดนั้น มีมณฑลทั้ง10รวมไปถึงชนเผ่าอื่น และยังมีเมืองอีกหลายแห่งที่พึ่งพาอาศัยกัน พวกเขาทั้งหมดต่างก็อยู่ภายใต้การควบคุมของราชสำนักแห่งดินแดนหยวน อยู่เฉิงไห่ได้ฟังก็ถามกลับ ทั้งสภาหอคอยทมิฬและหอคอย ทั้งสภาหอคอยทมิฬและพันธมิตรแห่งแสงและความมืดต่างก็ทรงพลังกันมากทำไมพวกเขาถึงไม่พิชิต ราชอาณาทำไมพวกเขาไม่พิชิตราชอาณาจักรไม่พิชิตราชสำนักดินแดนหยวนซะเองล่ะ เฉินซีตอบกลับสภาหอคอยทมิฬและพันธมิตรแห่งแสงและความมืด และราชสำนักของดินแดนหยวนต่างก็มีสมดุลซึ่งกันและกัน เป็นสามขั้วอำนาจโลก ทั้งสามฝ่ายต่างก็เคยต่อสู้กันแล้วหลายสิบหลายร้อยครั้ง ทั้งสามเคยควบคุมซึ่งกันและกันเสมอที่สภาหอคอยทมิฬจะยอมรับมีแค่ยอดฝีมือ แม้ว่าจะเป็นสมาชิกระดับล่างก็ไม่ยกเว้น ในขณะที่พันธมิตรแห่งแสงและความมืดเป็นสถานที่เดียวที่สำนักหลักๆทั้งหลายรวมตัวปะปนกัน ทั้งสองฝ่ายต่างก็ยอมรับราชสำนักของดินแดนหยวนปายโดยปริยาย เมื่อเดินทางไปได้สักพักเฉินซีก็เห็นอาคารสูงตระหง่านตั้งตรงหน้า ท่านปรมาจารย์นั่นก็คือสถานที่ที่สาขาหลักของพันธมิตรแห่งแสงและความมืดตั้งอยู่ มันตั้งอยู่ทางตอนใต้ของภูเขาที่เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมาก พวกเขามีสมาชิกอยู่ทั่วทุกมุมโลก แต่กลับกันสภาหอคอยทมิฬตั้งอยู่ในดินแดนของสู้ซวนเฉิง แม้จำนวนของพวกเขาจะมีน้อยแต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ แต่พวกเขานั้นกลับถือเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งมากที่สุด ส่วนฝ่ายราชสำนักนั้นมีหน้าที่ดูแลกิจการบ้านเมือง ลู่โจพยักหน้านะครับ เขาพอเข้าใจความเป็นไปแล้วก็สภาพแวดล้อมรวมไปถึงระบบการปกครองคร่าวๆของดินแดนหยวนหรือก็คือดินแดนดอกบัวดำคร่าวๆ การแนะนำของเฉินซีสั้นๆได้ใจความมาก อาจจะเป็นเพราะตัวเขาเดินทางผ่านเส้นทางสอนโบราณลู่โจจึงไม่รู้ว่าตัวเองมาจากทิศไหน เฉินซีพูดขึ้นอีกครั้งท่านปรมาจารย์ได้โปรดรอก่อนข้าจะไปพูดคุยกับพวกเขาเอง ไปซะ เฉินซีบินไปยังซุ้มประตูที่ใหญ่กว่าหลายสิบฟุต เขาลอยบนอากาศก่อนจะพูดขึ้น ท่านปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซานมาถึงแล้ว ทหารยามทั้งสองเหลือบมองด้วยความตกใจหนึ่งในนั้นนะครับ วางเงาสะบั้นหัวที่มือก่อนที่จะประสานความมือทำการจั่วอี้เข้าหากัน หรือว่าท่านปรมาจารย์แห่งจินถิงซาน หรือว่าท่านจะเป็นท่านปรมาจารย์แห่งจินถิงซานกันนะ ไม่ใช่ท่านปรมาจารย์ของข้าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เฉินซีกล่าว สหายไม่ใช่ว่าพวกเราไม่เชื่อท่านหรอกนะ แต่พวกเราจะต้องได้เห็นหลักฐานก่อนท่านปรมาจารย์แห่งจินถิงซานถ้าหากเป็นตัวจริง พวกเราจะรีบรายงานเบื้องบนทันที เป็นธรรมดาที่คนจากพันธมิตรแสงความมืดนะครับ จะไม่คุ้นเคยกับ ลู่โจเฉินซียื่นมือออกไปข้างหน้าและแล้วแอสโตแลบสีดำก็เปิดเผยให้เห็น มันขยายใหญ่ขึ้นในชั่วพริบตานะครับบดบังท้องฟ้าแอสโตแลบขยายขึ้นกว่าหลายร้อยหลายพันเท่าเพียงพริบตาเดียวนะครับ มันหายวับไปในทันที เป็นการแสดงพลังในชั่วอึดใจที่ได้ผลเป็นอย่างมากทหารยามทั้งสองต่างตกใจนะครับ เพียงแค่ผู้แจ้งข่าวกลับเป็นถึงยอดฝีมือผู้มีผังก่อเกิดทั้งสี่ไม่ว่าฝ่ายศาลาจินติงซานนะครับ ที่มาจะเป็นศาลาจินติงซานจริง ๆ หรือตัวปลอมก็ตาม แต่ยังไงนะครับ เรื่องนี้จะต้องถูกรายงานได้โปรดรอสักครู่และแล้วทหารคุ้มกันก็หายตัวไปไม่นานผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนก็ปรากฏตัวขึ้นชายผู้เป็นผู้นำมีร่างกายกำยำเขาถือค้อนนะครับสะบั้นหัว เป็นค้อนสองมือติดตัวมาด้วยเฉินซีเองเหรอดูเหมือนว่าชายเป็นผู้นำจะจำเฉินซีได้เฉินซียิ้มที่แท้ก็เป็นหัวหน้าจือนี่เอง และแล้วยู่เฉิงไห่กับลู่โจก็บินเข้ามาเฉินซีโค้งคำนับท่านปรมาจารย์ชายคนนี้คือ1 ใน 5พยัคฆ์จากพันธมิตรแห่งแสงและความมืดหัวหน้าจือเปยหลี่เอาละสิครับผู้ใช้ค้อนสะบั้นหัวนะครับ1 ใน 5พยัคฆ์ หัวหน้าจือเปยลีไอตัวนี้ดูเหมือนจะเอาเรื่องลู่โจพยักหน้าก่อนจะเหลือบมองนอกจากร่างกายที่กำยำของจือเปยลีชายคนนี้ดูไม่เหมือนกับชายที่ผ่านประสบการณ์การต่อสู้มาแล้วนะ นอกเหนือจากร่างกายที่กำยำของจือเปยลีชายคนนี้ยังดูไม่เหมือนกับชายที่ผ่านประสบการณ์การต่อสู้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนอกจากนี้ชุดเกราะสีเงินของเขายังสะดุดตาเป็นพิเศษจือเปยลีประสานฝ่ามือทำการจัวอี้ก่อนแนะนำตัวข้ามีชื่อว่าเจอเปยลีข้าได้ยินชื่อเสียงของปรมาจารย์แห่งศาลาปีศาจลอยฟ้าจินติงซานมาเนิ่นนานได้โปรดตามข้ามาเถอะลู่โจได้ฟังตอบกลับเจ้าไม่กลัวว่าข้าจะเป็นพวกแอบอ้างหรือไงกันจือเปยลีได้ฟังก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าจะมีผู้แอบอ้างแบบไหนกล้ามาเหยียบพันธมิตรแห่งแสงและความมืดล่ะยิ่งไปกว่านั้นข้ายังคุ้นเคยกับเฉินซีดีแม้ว่าจือเปยลีจะดูเหมือนกับชายกำยำไร้สมองนะครับเป็นสายพลังกล้ามแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วลู่โจพยักหน้านะครับก่อนที่จะพูดขึ้น งั้นนำทางไปซะ จือเปยลีพูดอีกครั้งและก็เพราะผู้อาวุโสลู่ตัดสินใจมาเยี่ยมเยียนพวกเราด้วยตัวเองแบบนี้ข้าก็คงต้องขอต้อนรับท่านเป็นการส่วนตัวและแล้วจือเปยลีนำทางไปอย่างไม่รีบร้อนอาคารสูงใหญ่นะครับอยู่ใกล้กันมันดูคล้ายกับโครงสร้างของวิหารตั้งเก้าที่ดินแดนดอกบัวแดงนะครับของซีกงเปยเซินแต่ถึงแบบนั้นมันกลับกว้างใหญ่กว่ามากในขณะที่ทุกคนกำลังบินในตอนนั้นพวกเขาได้ดึงดูดความสนใจของเหล่าผู้ฝึกยุทธที่อยู่บนพื้นณพันธมิตรแห่งแสงและความมืดแห่งนี้นอกเหนือไปจากชาวยุทธผู้บังคับใช้กฎรวมไปถึงสมาชิกระดับสูงสมาชิกทั่วไปถูกสั่งห้ามไม่ให้บินโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่นานจือปวยลีก็มาอยู่ที่หน้าห้องโถงที่ด้านข้างของห้องโถงเต็มไปด้วยเสาหินที่สูงกว่าหลายสิบเมตรตั้งเรียงรายนะครับมันเป็นอะไรที่ดูสง่าและยิ่งใหญ่เชิญนั่ง จีเปยลีชวนทุกคนเข้าห้องโถงนะครับยู่เชิงไอลู่โจและคนอื่นนั่งลงทันทีในตอนนั้นมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ2คนที่ได้นอนอยู่บนเปลหามจือเปยลีสั่งให้คนเตรียมงานเลี้ยงที่ดูหรูหรามากขึ้นในทันที ที่แห่งนี้มีกฎมากมายหลายอย่างต้องปฏิบัตินะครับกฎเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มรวมไปถึงการวางเครื่องใช้ต่างๆมารยาทในการยกจานและการจัดจานทุกอย่างต่างมีรายละเอียดที่ซับซ้อนในเที่ยงวันนั้นนะครับในที่สุดงานเลี้ยงก็เกือบจะพร้อมเต็มที่ข้าต้องขอโทษด้วยจริงๆถ้าหากการต้อนรับขับสู้ของเรานั้นบกพร่องไปได้โปรดยกโทษให้พวกเราด้วยเฉินซีได้ฟังตอบกลับมันแค่เรื่องเล็กน้อยจนถึงตอนนี้การสนทนาของพวกเขายังเป็นไปด้วยความสุภาพลู่โจแทบไม่ได้พูดอะไรนะครับมีเพียงเฉินซีและจือเปยลีที่พูดคุยกันจากการสนทนาของพวกเขานะครับมันทำให้ลู่โจได้เรียนรู้เกี่ยวกับห้าพยัคฆ์จากพันธมิตรแห่งแสงและความมืดเมื่อ300 ปีก่อนนั้น1 ใน 5 พยัคฆ์ที่ออกสำรวจดินแดนแห่งความว่างเปล่าได้เสียชีวิตเย่หลิวหยุนเองก็เป็น1 ใน 5 พยัคฆ์เช่นกันโอ้ย เอาครับเอาแล้วสิครับทำเป็นเล่นไปฟังไม่ผิดครับนักล่าผังก่อเกิดนะครับสุดยอดนักล่ามือสังหารเจหลิวหยุนชายที่มาจากพันธมิตรแห่งแสงและความมืดที่เคยต่อสู้กับลู่โจนะครับเขาเป็น1ใน5พยัคฆ์เพราะฉะนั้นหมายความว่าหัวหน้าจือคนนี้แข็งแกร่งไม่ได้ด้อยไปกว่าเย่หลิวหยุนเราอาจจะ ไม่ได้เห็นถึงพลังอันแข็งแกร่งนะครับแต่อย่าลืมไปว่าเย่หลิวหยุนเนี่ยเคย ต่อสู้นะครับด้วยพลังของผู้มีพลังผังก่อเกิดมากถึง 8-9 ผังนะครับถ้าจำไม่ผิดคนที่ว่ากันว่าถ้าใครก็ตามที่มีผังก่อเกิดน้อยกว่า8ผังไม่เกิน8ผังเนี่ยก็จะโดนเย่หลิวหยุนเก็บเรียบและชายคนนี้นะครับมีพลังอยู่ในระดับเดียวทัดเทียมกันเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลู่โจจะสามารถรับมือไหวหรือเปล่าถ้าหากต้องสู้ชะประมือกันวันก่อนนั้นนะครับตอนเจอเย่หลิวหยุนแน่นอนด้วยพลังของการระเบิดจุดสุดยอดพลังฉบับปรับปรุงเวอร์ชั่นอัปเกรดที่มันโอ้โหโคตรโหดโคตรตึงต่อให้ จะมีเทวดาจาก ชั้นฟ้าหรือจะเป็นเทวดาตกสวรรค์นะครับถ้าอยู่ต่อหน้าพลังผังก่อเกิดทั้ง12ตอนลู่โจใช้การระเบิดจุดสุดยอดพลังใน30นาทีนั้นยังไงก็คงจะไม่มีผู้ใดในโลกสามารถต้านทานลู่โจได้ แต่วันนี้นะครับลู่โจไม่ได้มีการระเบิดจุดสุดยอดพลังแล้วเนาะอย่าลืมเรื่องนั้นลู่โจของเราเป็นผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง5ด้วยความสามารถของผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง5บวกกับพลังลี้ลับสูงสุดทำให้ลู่โจนั้นจะอยู่เหนือกว่าระดับของตัวเองอยู่1หรือ2ขั้นเสมอนะครับถ้าประมาณสัก7หรือ8ผังลู่โจชนะได้แน่แต่ถ้ามากกว่านั้นนะครับ9หรือ10ผังส่วนต่างของ1ผังมันมีพลังที่บอกได้เลยว่าเกินกว่าจะจินตนาการได้ถ้าหาก10ผังเจอกับลู่โจตอนนี้ที่เป็นผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง5บอกได้เลยว่ามันและดุเดือดแน่นอนและอย่าลืมนะครับ อีกอย่างหนึ่งคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของพันธมิตรแห่งแสงและความมืดนั้นเป็นถึงผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง11เขาเป็นรองแค่เจ้า หอคอยเซียคนปัจจุบันของสภาหอคอยดำและเป็นรองเพียงเจ้าหอคอยขาวคนปัจจุบันนะครับ นางที่มีผังก่อเกิดทั้ง12กับชายผู้มีผังก่อเกิดทั้ง12ส่วนไอคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของพันธมิตรแห่งแสงและความมืดเนี่ยก็11ผังนะครับมันก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ บอกได้เลยว่าแข็งแกร่งกว่า10ผังเยอะมาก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  ก็นั่นแหละครับ หลังจากที่เมื่อก่อนนะครับ300 ปีก่อน1ใน5พยัคฆ์ไปที่ดินแดนที่ไม่รู้จักหรือก็คือดินแดนแห่งความว่างเปล่านะครับเขาก็ได้เสียชีวิตไปหนึ่งบวกกับเย่หลิวหยุนที่โดนลู่โจกุดหัวไปแล้วอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นการจากไปของเย่หลิวหยุนเท่ากับว่าในตอนนี้นะครับปัจจุบัน อะไรนะพันธมิตรแห่งแสงและความมืดเนี่ยเหลือ5พยัคฆ์อยู่แค่3คนเท่านั้นมันเหลืออยู่แค่3ใน5นะครับ3จาก5ตัวปกติแล้ว5พยัคฆ์จากพันธมิตรแห่งแสงและความมืดนั้นจะมีพลังผังก่อเกิดนะครับอย่างน้อย8ผังขึ้นไปเห็นไหมครับบอกแล้วว่ายังไงก็ไม่ต่ำกว่า 8-9 ผังแน่นอนนอกเหนือจากนี้ลู่โจยังรู้ด้วยอีกว่าสมาชิกกว่าหลายหมื่นคนของพันธมิตรแห่งแสงและความมืดนั้นเป็นผู้ที่ฝึกฝนร่างกายจนไปถึงขั้นเซินเถิงสมาชิกระดับสูงส่วนใหญ่นะครับเป็นผู้มีพลังอยู่ในขั้นมหาภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์หรือก็คือหยวนเซินเจียและหลายคนเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนลู่โจไม่อาจประเมินพลังความแข็งแกร่งของพวกเขาได้เลย เอาละสิครับทำเป็นเล่นไปตอนแรกนึกว่าจะมาชิวๆปัดเป่า แล้วก็จัดการกับศัตรูได้ด้วยการพลิกฝ่ามือแต่ดูว่ามันจะไม่ง่ายแบบนั้นเสียแล้ว ในที่สุดจือเปยลีก็ถามลู่โจโดยตรงผัวโสลู่ข้าสงสัยจริงๆการมาเยี่ยมเยียนของท่านครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ลู่โจวางจอกเหล้าก่อนจะตอบกลับบอกฟานรั่วหลีให้มาพบข้าซะใช่ครับฟานรั่วหลีก็คือผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของพันธมิตรแห่งแสงและความมืดนั่นเองคำพูดของลู่โจนะครับทำให้งานเลี้ยงที่คลึกครื้นและผู้คนที่เต็มอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ มันเงียบราวกับสุสานไปชั่วครู่หลังจากนั้นไม่นานจือเปยลีตั้งสติและก็ได้ยิ้มอย่างเขินอาย ผู้อาวุโสลู่ข้าคงทำได้แค่พูดความจริงกับท่านเท่านั้นตอนนี้ท่านผู้นำพันธมิตรเพิ่งออกจากที่นี่ไปได้ไม่นาน นี่มันเรื่องบังเอิญแบบไหนกันเอาละสิครับตอนหน้า 1021 ผู้อาวุโสลู่เรานะยังคุยกันได้แต่ดูจากหัวข้อจั่วตอนแล้วนะครับแน่นอนดูเหมือนว่าการพูดคุยจะเป็นไปโดยที่ ไม่น่าอภิรมย์สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับยูเฉิงไห่ เป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดน1ผัง ส่วนผู้พิทักษ์เฉินนะครับเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดน4ผังและลู่โจของเรานะครับหัวหอกตัวเป้าเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดน5ผังที่แห่งนี้นะครับมี3จาก5พยัคฆ์นะครับ2คนตายไปแล้วเนาะก็เหลือ3ตัว5พยัคฆ์เนี่ยแต่ละคนมีผังก่อเกิดอย่างน้อย8ผัง8ผัง8 3 24นะครับ3คนก็คนละ8ผังก็24ผัง3คนที่มีพลังผังก่อเกิดอย่างน้อย8ผังนะครับและคิดว่า จือเปยลีเนี่ยน่าจะ ไปถึง9ผังแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยชายกำยำเนี่ยมันจะต้องเป็นสายแท้งแน่นอน ก็มาดูกันนะครับใช้อาวุธที่เป็นค้อนด้วยการโจมตีจะต้องหนักหน่วงบวกกับ ผังก่อเกิดที่อยู่ในระดับ 8 ผังบวกๆนะครับ น่าจะ 9 ผัง ก็บอกได้เลยว่าดุเดือดแน่นอนครับ ชนกับลู่โจตอนนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันในตอนหน้าบอกได้เลยว่ามันและดุเดือดเลือดพล่านแน่นอน สงกรานต์นี้ก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้ทุกคนขับรถใช้รถใช้ถนนโดยสวัสดิภาพเนาะ สวัสดีครับ